สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในเช้าของมื้อวันที่ 17 เดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2567 นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุคนมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางต่องวดนะคะสำหรับแนวทางในคลิปนี้ค่ะเป็นแนวทางจากอาจารย์คนปากช่องค่ะงวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เล่าเขามาเป็น 73 นะคะ เขามาเป็น 73 ชุดล่างนะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้อาจารย์มาวางแนวทางแล้วเด้อพี่น้องเด้อต่องวดนะคะพ่อแม่พี่น้องคะของงวดมื้อวันที่ 1 เดือนตุลาคมค่ะ แนวทางของอาจารย์คนปากช่องในคลิปนี้นะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
จ้า โอ้
บรรยากาศดีเนาะมื้อเนี่ย
บรรยากาศดีอยู่ค่ะพอดีกับเป็นบุญข้าวสากพร้อมมื้อนี้นะคะทางภาคอีสานค่ะ
บอก ยังว่าบ่เคยได้ไปเขาสักทีเลย
ค่ะ
ครับผม
จ้า
เอาพอว่ากันงวดหน้าต่องวดเลย
ค่ะอาจารย์
เลขชุดสองตัวบนนี่มันโอเคอยู่8ชุด
ค่ะ
เอาเลขเด่นวิ่งไป8กับ9ครับข้างบน
บน เด่นวิ่ง8กับ9ค่ะ
ครับผมชุดสองตัวมี8ชุดเด้อ
ค่ะ
81 82
81 82ค่ะ
83 84
83 84ค่ะ
85 61
85 61ค่ะ
93 13
93 13ค่ะ
ครับวงไปที่82 83
วง82 83ค่ะ
ครับแล้วก็ตัวรองก็93 13
93 13ค่ะ
ครับดับ10หน่วยบน5กับ7
ดับ10หน่วยบน5กับ7ค่ะ
ครับผมตามนี้แหละ
โอ้มีสำนีติคะอาจารย์
ครับ
โอ้ค่ะอาจารย์
เลขชุดสองตัวบ่เกินสองชุดครับ
ค่ะ
คำนวณง่ายนั่งดูเมื่อคืนนี่ก็เสร็จแล้ว
อืม ค่ะ
ครับชุด8ตัวนี่แหละเขาที่เคยส่งให้ดูนั่นแหละ
จ้าอาจารย์
จะได้เวลาโค้งสุดท้ายเสือไปเอาเลขคนอื่นมาตัดเลขเราเลยพังเลย
<laughs> แต่ว่าของอาจารย์ที่
ครับ
ให้เบิ่งแล้วรวยนี่ก็เข้าไอ้ตัว73แม่นบ่อาจารย์คะ
เขาซื้อไปตั้ง4ใบลอตเตอรี่โอ้ปวดหัวตึ๊บ
ค่ะอาจารย์
มันออก 37
ค่ะ โอ
โอ้ยไม่ได้เงิน
้ อาจารย์ไม่ได้ซื้อตัวกลับติคะ
เก้า บอ97จะซื้อ4ใบ
ค่ะ
3แล้วก็73อีกตั้ง4ใบ
ค่ะ
ไม่ได้กลับเลย
เออ
ซื้อเอกชนก็ไม่ได้กลับคือกัน
<laughs> มั่นใจเพราะว่ามั่นใจนะคะอาจารย์
ปวดหัวเลยอ่ะ มั่นใจอ่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าเรียกผมอ่ะถ้ามันจะลงล่างมันต้องกลับตัว
อืม
เหมือนงวด94อ่ะผมเกงไว้49พอมันลงล่างมันออก94เลย
โอ้ โอ้ปกติ
วันนี้พอเกง 73ลงล่างมันกลับ37เลยอ่ะ
ของอาจารย์นี่มาแต่ไอเขาเป็นบนเนาะค่ะชุดนี้เนาะ
ครับมันเข่าเป็นบนอย่างเดียวครับ
เออ
ขันล่างมันเข่าก็ถือว่ากลับตัวมันถึงจะไปตรงของมัน
อืม โอ้ ค่ะค่ะมันสิเป็นแบบนั้นว่าติค่ะ
ครับผมเลขบนนี่ FC มั่นใจได้เลยครับเนี่ยลงทุนได้เลย8ชุดเนี่ยถ้าไม่คิดอะไรมากนะ
ค่ะ
เดือนหนึ่งก็ได้เงินเป็นหมื่นแล้ว
ค่ะอาจารย์
ครับผม
จ้ะ เดี๋ยวจังไดก็สิโทรหากันอีกเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ได้เดี๋ยวอาจจะมีโค้งสุดท้ายให้เด้อ
ได้ จ้าจ้าอาจารย์
ครับผม
เอารบกวนอาจารย์ค่ะมื้อนี้ค่ะ ขอบคุณอาจารย์ค่ะ อาจารย์ว่างแล้วพี่น้องค่ะ เดี๋ยวอาสิมาสรุปสู่ฟังนะคะ ถ่ายคลิปค่ะ สรุปแนวทางถ่ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางจากอาจารย์คนปากช่องนะคะ พี่น้องคะ อาจารย์คนปากช่องนะคะอาจารย์มาวางแนวทางต่องวดนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาเนี่ย แนวทางของอาจารย์ เขาล่างนะคะ พี่น้องคะเขาล่างเขามาเป็นตัวกลับ73ปกติแล้วชุดนี้อาจารย์ระว่างแนวทางเป็นชุดบนนะคะ พี่น้องคะเป็นชุดบนตรงๆถ้ามาบนเนี่ยสิมาตรงๆ แต่ว่าถ้า ชุดบนรุดลงไปล่างเนี่ยก็สิเป็นตัวกลับทันทีนะคะ อาจารย์ละว่าคือจังหวัดที่ผ่านมานี่73อาจารย์เราให้73นะคะ แต่ว่าออกล่าง นะคะพ่อแม่พี่น้องคะก็เลยเป็นตัวกลับปกติต้องเป็นตัวตรงเด้อพี่น้องเด้อเอางวดนี้นะคะ อาจารย์ก็มาวางแนวทางต่องวดค่ะ วันที่1ตุลาคมนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ บนนะคะ บน เด่นวิ่ง8กับ9งวดนี้อาจารย์เราให้บน เด่น8กับ9นะคะพ่อแม่พี่น้องคะดับหลัก10หลักหน่วยบน5กับ7เด้อพี่น้องเด้อดับหลัก10หลักหน่วยบน5กับ7ค่ะ แนวทางนี้อาจารย์เล่าจับคู่ให้ทั้งเบิดสิเป็น8คู่8หางนะคะ มี81 82 83 84 85 61 93 13นะคะพี่น้องคะ81 82 83 84 85 61 93 13อาจารย์กะ วงกลมอยู่ที่ 82 แล้วก็ 83 นะคะพี่น้องคะ 82 83 ตัวรองคือ 93 กับ 13 นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาจังใดก็อย่าลืมนะคะ แคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอนะคะ แนวทางมื้อนี้นะคะ จากอาจารย์คนปากช่องนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ชุดนี้บนตรงๆ บ่ต้องกลับ บนตรงๆ ไม่ต้องกลับนะคะ ถ้ากลับ ถ้าออกล่างนี่สิเป็นตัวกลับนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอา เพราะว่าอาจารย์ลาวเฮ็ดเป็นคำนวณเป็นบนเนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็อย่าลืมนะคะ พี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะ ก็มีประมาณนี้เนาะค่ะ สำหรับแนวทางต่องวดนะคะ จากอาจารย์คนปากช่องค่ะ จังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะ ชุดนี้ของอาจารย์เนี่ย อาจารย์คำนวณเป็นชุดบนเด้อพี่น้องเด้อ อาจารย์ลาวให้มาเป็นชุดบนนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอามื้อนี้นะคะ ทางประเพณีทางภาคอีสานเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เพิ่นสิเป็นมื้อวันพระใหญ่ ยายข้าวสากนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ยายข้าวสากทางบ้านเบิ่งแล้วรวยเนี่ยนะคะ เพิ่นไปยายข้าวสากตั้งแต่ช่วงตี 4 ตี 5 นะคะ แล้วก็ช่วงเช้า ยามมื้อเช้าก็ไปวัด ไปวัดนะคะ ไปจังหันนะคะ อันนี้เบิ่งแล้วรวยกับฮ้องก็สิมาจากไปจังหัน พอดีไปทำบุญนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ สำหรับประเพณีทางภาคอีสาน แต่ว่าบางพื้นที่นี่ เพิ่นสิไปยายข้าวสากนี่ประมาณช่วง 9 โมง 10 โมง 11 โมงมื้อนี้พี่น้องเพิ่นไปยายสวยนะคะ แต่ว่าทางบ้านเบิ่งแล้วรวยเนี่ยไปยายตั้งแต่ดึกๆ ตี 4 ตี 5 คนก็ออกไปแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ไปยายกับสิเป็นพวกไอ้กับข้าวกับน้ำนี่แหละพี่น้อง แล้วก็ข้าวตอกแตกนะคะ เอาไปยายให้บรรพบุรุษที่เพิ่นเสียชีวิตล่วงลับไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เป็นประเพณีที่เฮ็ดสืบทอดกันมายาวนานแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นั่นล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ก็มาเว้าสู่กันฟัง สำหรับแนวทางมื้อนี้ของอาจารย์คนปากช่องค่ะ ก็มีประมาณนี้ค่ะ จังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งนะคะ ถ้ามักถ้าชอบแนวทางชุดนี้ของอาจารย์เพิ่น พี่น้องอย่าลืมนะคะ หยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ละใบสองใบนะคะ หาเทื่อมีโชคไปนำกันนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสู่ผู้สู่คนนะคะ สำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางดีๆแบบนี้นะคะ ขอบคุณขอบคุณแนวทางอาจารย์คนปากช่องนะคะ สำหรับคลิปนี้ต่องวดก็มีประมาณนี้นะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ